เรามาเริ่มทำกันดีกว่า โดยการเตรียมของ หาเนื้อสัตว์ที่มีอยู่ในตู้เย็นนะคะ วันนี้เรามีแซลมอน แล้วก็ไส้กรอก มีใบเดล แล้วก็พาสลีย์ ชีส โดยการหั่นแต่ละอย่างให้เป็นชิ้นพอดีคำ ขนมปังที่ใช้ทำ pizzatoast ในวันนี้ จะเป็นชิ้นที่มีขนาดหนานิดนึง แล้วเราก็ทาด้วยพิซซ่าซอส ทาให้ไปถึงที่ขอบๆของขนมปังเลย จะได้มีรสชาติตั้งแต่กัดคำแรก หลังจากนั้นเราก็วาง ไส้กรอกที่เราเตรียมไว้ และตามมาด้วย ชิ้นแซลมอน ที่เราชิ้นแซลมอนไว้ที่ข้างบนเนี่ย เพื่อว่าเราจะเอาเข้าไปอบให้แซลมอนมันสุกก่อน โดยการที่เอาไปอบที่ประมาณ 180 องศา ประมาณ 5 นาที พอหลังจากอบเสร็จแล้ว แซลมอนเริ่มสุกแล้วแบบนี้ เราก็จะมาใส่ พวกมายองเนส มายองเนสที่ใช้เป็นมายองเนสของญี่ปุ่น มันจะมีรสครีมซอสไข่นิดๆ ก็กินแล้วก็จะหอมมัน ทามายองเนสไปให้ทั่วนะคะ แล้วก็ตามด้วยชีส เรียงให้เป็น ตารางตารางสวยงาม พอหลังจากทำจัดเสร็จแล้วเนี่ย เราก็เข้าอบ แล้วก็ใช้เตาอบเหมือนเดิมประมาณ 180 องศา โดยใช้ไฟด้านบน พอหลังจากอบเสร็จแล้วชีสเริ่มเยิ้ม เราก็ใส่ตกแต่งด้วยผัก บางคนให้มีผักโหระพาใส่ก็จะอร่อยมากเลย พอดีวันนี้โหระพาหมด อันนี้ก็เลยใส่แค่เดลแล้วก็พาสลีย์แทน แล้วก็เอาไปอบอีกที เฉพาะด้านบน เหมือนให้ไฟให้ใช้ไฟบนนะคะ พออบเสร็จแล้วเนี่ย เราก็มาใส่จานกัน ดูสิเราก็จัดจานให้น่ารัก ให้มีผักเสริมนิดนึงให้เขากิน อาจจะใส่แตงกวาหรือว่าเป็นผลไม้ต่างๆ ถ้าเราอบเสร็จแล้วเราก็เอาพิซซ่ามาใส่ได้เลยจ้า พร้อมรับประทาน กลิ่นหอมมากเลยค่ะ เพิ่งอบเสร็จใหม่ๆ ยามิ ทำมือหน่อย เรามาหากาแฟทานคู่กับ pizzatoast วันนี้ใช้ยี่ห้อ UCC เป็น drip coffee ก็คือจะฉีกซองแล้วก็ใส่น้ำร้อน กาแฟก็จะหยดออกมานะคะ พร้อมทานได้เลย อันนี้ทำแบบง่ายๆ ลองดูว่ารสชาติเป็นยังไงบ้าง อันนี้ก็เทน้ำร้อนลงไปเรื่อยๆ ให้ได้สักประมาณครึ่งแก้วก็น่าจะพอ เสร็จแล้วแล้วก็บีบเอาออก พร้อมทิ้งเลย สะดวกมากๆเลย เวลาไปต่างจังหวัดก็สามารถใช้ได้ และนี่เราก็ตีฟองนมนะคะ เทใส่เข้าไป เดี๋ยวนี้ต้องกินกาแฟไม่ใส่น้ำตาลจะได้ไม่อ้วน <laughs> แต่มายองเนสนี่ไขมันเยอะมาก เราไม่คิด โอเค พร้อมทานแล้วค่ะ